พากันหมานบ่ครับ
โอ้ยบ่ได้
เฮ้ยมันกัดอยู่ทางพุ่นเด้อพุ่นพุ่น
บ่ได้ดอกไอ้ บ่ได้ปานใดแหม มายัง
สวยสวยสวยมาแล้วแต้มแรกนะคะ ดึงดึงดึงมันไปทางไหน
เอาขึ้นนี่แหละ
มามามา ว้าวใส่งาม
ติดปากจะหักไหม
ติดปากป้าดโตอ้วนคัก มาแล้วค่ะมือโปรพี่นุฟิชชิ่งนะคะ
โอ้ฮัลโหล
ว้าว
รอ
สวยสวยสวยหมันมานะจ๊ะ
เกือบรถไอ้แปด
<laughs> มาแล้วมาแล้ว อู้พี่เบิ้มพี่เบิ้มมาแล้วพี่เบิ้ม
ประตู
ชะโดเหรอ อู้มาได้ไงอ่ะฟุก
โตอ่ะ มันขึ้นบึบบึบอยู่สองสามเที่ยน่ะ
<laughs> อู้เอาจนได้วะ
บ่แม่นเกาะหางบ่นุ
เอาจนได้วะ
เอาบ่กัดบ่
ไปทั้งพี่ไอ้
กัดปาก
ยกไปทั้งพุ่นพุ่นยกไปทั้งหน้าฝายวะ
บ่ไปทั้งพี่เอากู้เบ็ดขึ้นแม่
เอาคืนห้องพี่ไอ้เม่น
โอ้ยไอ้หมุนเนี่ยท่านได้หมุน มามามาพี่เบิ้มมาแล้ว เลยจ้า ทีมงานนะจ๊ะทีมงาน อยู่ตรงไหนเอ่ย อู้ สวยมากพี่
อยู่ไหม
สวยมาก สวยสวยคอย
นี่ละ4 โลอ่ะ
เต็มปากเต็มคำ
หมดแรงแล้ว
ถ่ายให้ดู
ขาวจั๊วค่ะ มาแล
เอาเบ็ดออก้เนี่ย
ว ขาวจั๊ว
ขึ้นบึบบึบอยู่นี่ล่ะกูว่า
ขาวจั๊ว อู
ตั้งละแม่น
้ จักโลนี่
4-5 โล
อู้ใหญ่คักไอ้ แบงได้แบงได้ มาแล้วปาด ปาด
ไปไป
อ้ายโคตรโหด โคตรโหดอ่ะ
โอ้เกาะเคี้ยวนิดเดียวเองไอ้แป๊ะเร็วๆ
เร็ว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 
ตึงไว้
เออก็ดึงตึงๆเลยละ เกียบรุดตัวนั้นน่ะ
ปาโท
โอ้ยบ่หลุดดอกหามึง
ปา
ดังปานนี้
ดเบิ่งนะใหญ่กับขาอ้ายอีกอะ
4 โลขึ้นนะ
ระวังระวังมันสิหลุดแม่
จับปากมันสิ
เดี๋ยว
มันสิหลุดลงน้ำแม่
อ๋อเบิ้ง เจ้าอย่าไปจับซ้ายให้ยังผู้นึงดึงเบ็ดไปอยู่ โอ้
ช่างช่างช่างต้องช่างแล้วเนี่ย
เอ้ย
โอ้
ทำอะไรกิน
โห ปาด
ถ่ายแล้วก็ปล่อยนะ
โคตรโหดน่ะ โอ้ขวดน้ำนะ เทียบกับขวดน้ำเออขวดน้ำหน่อยกว่าแม่
ขวดน้ำหน่อยอ่ะ
ปาโท
เดี๋ยวเอาตังค์นี่ก่อน
ดูนะคะว่าตัวนี้จะได้กี่โล
แม่มึง
เท่าไหร่
8 โล
8 โล
8โล 3
อีหลีบ่นี่
เออ
8 โล 3ปาด
เบิ่งแต่ขวดน้ำนี่เป็นหยังหนู
8 โล 3จ้าพี่น้อง โอ้นี่นะคะเซียนแปดเซียนแปด
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย
มันคือตีนมึงหน่อย
โอ้ อันนี้ช่อนเนาะ
พริกใส่ครับ
ช่อนใช่ไหมช่อนเกาหลีนะคะตัวนี้8 กิโล พี่หนูคนมาน
โอ้ย
ว้าวคาบูชิ ตัวนี้เท่าไหร่นะ
2 โล
2 โล 6มัน
มาแล้วหนูมาแล้วโอ้แรงแรงดีแรงดี จะไม่ยอมหรอกนะ ไม่ยอมโอ้ยมาคออีกแล้ววะ
ปาดคือโหดแท้ปาด โอ้โหดงาม
พี่แปดพี่แปด
โอ้ไอ้คือโหดแท้
อีกแล้ววะ พี่แปด
ปาดว่ะ
แจกปลาช่อนแล้วเนี่ย้
โอ
เอาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยจะบอกยังไงวะ
เอาขึ้นจังไดไอ้ไปปลด
อ๋อผมฝาก
บอกไงเด้
ไอ้ต้องไปฝากว่ะ
โอ้ตัวนี
ไม่ผ่านพี่แปด้
ซ้ำตัวแรกไอ้ได้เลยวะ ปาดมือโปรพี่นุฟิชชิ่ง
เอา นี่นะตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
โอ้สวยมากโอ้
เฮ
เพอ้เพอซ้ำกันกับของอายเลยเพอเพอใหญ่กว่านะ
ย
โอ้ ระวังระวังระวัง
บ่ใหญ่กว่าของง่ายดอก
เออ
เอาอีหลีเนียนอีหลี
โอ้โหดมาก
เออ
เอาไหมเอาไหมอนุยกไหม
มันยกไม่ค่อยจะขึ้นนะ
จับสองมือทีละมา
อุ้ยบ่บอกเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ โอ้พี่นุพี่จริงอ่ะ <laughs> ยกมาได้
ดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
โอ้โคตรโหดนะจ๊ะ โอ้ไหนดูว้าวสวยค่ะมาดูน้ำหนักตัวที่3นะปลาช่อนตัวนี้ตีจักโลนะจ๊ะ
โอ้ย
3 โล
3.40
ล่องเป็นปอนด์ล่องเอาเป็นปอนด์ดู ล่องเป็นปอนด์
3.4 โลนะจ๊ะตัวนี้งามครับ
เป็นปอนด์ว่าไง
6 9 9 ประมาณ7
7 ยังไม่ถึงยังไม่ถึงตัวนั้นตัวนั้น 8ตัวนั้นใหญ่กว่า2
ตัวนั้นไง
ขีด
ปาดปะ
เอาหรือยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
นะ
ซีแบท ซีแบทอีกแล้วจ้า มา ฟังนะฟัง ซีแบทค่ะไซส์สวยด้วย ว้าวระวังคันหักโอ้ย
การอีกแล้ว
ใจ การว่ะ
คนเดียวเนี่ยมันจะหนักก็ได้มันจะบาปเกินแล้วนะ
มันจะบาปเกินโพดวันพระโอ้สวยครับ สวยสวยสวยซีแบนนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบคร
หวานัเจี๊ยบ
บ เย้ เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆ
คือ
มาใกล้ๆค่ะ
ไม้แตก
อันนี้นะคะ ผลงานสำหรับวันนี้อู้ใส่งามใส่งาม
น่าจะซิปขึ้นครับ
10ขึ้นโล10โลขึ้น
ไปไป